ผู้ใดอยากสนับสนุนก็ตามเบอร์เลยครับ นะขายของเก่งเราเล่นนะครับ ต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้าไปคุยด้วยกันด้วยนะครับ จะมาทุกๆ1 ทุ่มก็ไปนั่งคุยกันเฉยๆนั่นแหละ ประเทศไทยเราต้องทนกับโควิดนานแค่ไหนครับ มันถึงจะกลับไปอยู่ดีได้เหมือนเมื่อก่อนทปอ ย่อมาจากส้นตีนเลยไม่รู้ ผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ทปอครับ มีดราม่ามันหลายวันแล้วแหละ แต่ก็ไม่อยากจะพูดเหมือนกันเพราะว่าผมถ้าพูดไปเนี่ยคนก็จะด่าว่ามึงอายุไม่ถึงมึงพูดได้ไง ซึ่งทปอ ย่อมาจากส้นตีนอะไรผมไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือเขาเป็นองค์กรหนึ่งครับที่ตอบเด็กได้กวนตีนมาก การที่ไล่เด็กให้คนหนึ่งเนี่ย เด็กคนหนึ่งเนี่ย หรือว่าชีวิตเด็กคนหนึ่งหรือว่าชีวิตประเทศชาติเนี่ยที่จะแบบพัฒนาประเทศไปได้ดีอะโดยไม่ต้องพึ่งลุงไอ้เหี้ยมึงเข้าใจปะคืนนี้กูร้อนนะกูขอหยาบมากจะจับกูเหรอตามบายแต่ว่าคือคุณก็ต้องไงนะว่าเด็กคนหนึ่งอะคืออยู่ในกำมือของคุณอะคุณจะทำอะไรก็ได้แบบบี้ก็ได้ไม่บี้ก็ได้อะคือไม่ให้เขาเข้าสอบก็ได้อะแต่ว่าคือไม่ต้องมีเหตุผลครับเห็นไหมครับเรื่องโควิดเห็นไหมเด็กคนนี้ติดโควิดนะไม่สามารถมาสอบได้นะติดโควิดไม่ได้นะติดโควิดมาสอบแล้วไม่ได้นะคนอื่นติดนะแต่ถ้าติดอ่ะหรือว่าอุณหภูมิสูงเนี่ยก็ไปอยู่ห้องเดียวกันชิบหายแล้วไงครับพออยู่ห้องเดียวกันคนหนึ่งติดโควิดทำไงล่ะครับก็ไอเล่นกันตรงนั้นแหละมั้งนะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องที่เขาบอกว่าถ้าติดโควิดเนี่ยไม่ต้องมาสอบรอปีหน้ากูว่าได้ทนกินมาม่ากันเป็นปีนะครับถ้าผมอยู่ม.นั้นนะผมประท้วงแล้วแหละนะครับคือคุณเข้าใจป่ะว่าโควิดเนี่ยแม่งแบบมันทำให้กูต้องมาเรียนออนไลน์เข้าใจป่ะคือเรียนออนไลน์มันก็จะแบบพูดไม่ออกคือการเรียนออนไลน์เนี่ยยากใช่ปะล่ะตอนนี้คุณหลายๆคนประสบปัญหานี้อยู่เรียนออนไลน์ยากมากนะครับเรียนไม่เข้าใจเสียงช็อตช็อตแมดแมดมัดมัดตอบอะไรครูไม่ได้ยินอีกไม่บางทีก็เสียงกูช็อตอีกนะครับคุณต้องเข้าใจว่าคือในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยคือพัฒนาตัวเองให้เพื่อไปมีงานดีๆแต่ว่าคุณกำลังไล่เด็ก1ปีเนี่ยต้องรออีก1ปีเนี่ยเพื่อจะมาสอบอีกรอบนึงแล้วลองคิดดูสิครับอีกประมาณ2ปีเนี่ยโควิดถึงจะหายไปแล้วคิดดูดิมันรอนานแค่ไหนอ่ะคือมันรอนานนะเว้ยคือแบบนานสัสๆเลยคือหนึ่งปีอ่ะแล้วถ้าไม่หายแล้วเขาตายไปเลยอ่ะทำไงล่ะครับทีนี้เขาบอกว่าไปย้ายอยู่คณะอื่นก็ได้นะย้ายคณะอื่นแบบไม่ต้องใช้อะไรอ่ะใช้คะแนนสอบหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าใช้คะแนนนะครับแล้วก็คือคุณต้องเข้าใจว่ากูอยู่อันนี้มาแล้วกูอยู่นี่มาแล้วกูอยู่กับมึงมาแล้วคืออยู่ๆให้กูเปลี่ยนเลยนะกูชอบทางนี้แล้วกูให้กูเปลี่ยนเลยนะสัตว์ม.3 กูไม่น่าเลือกอันนี้เลยเนี่ยนั่นนี่มันทางที่มึงชอบ คนเราควรทำในสิ่งที่เราชอบครับแค่นั้นแหละนะครับอยากจะพูดไว้ นะ การที่เขาบอกว่าถ้ามีคนติดโควิดเนี่ยให้ทำยังไงก็ไปตรวจอะไรอะตรวจ APK ไม่ก็ ADA ที่อะไรเนี่ยกูลืมกูไม่ได้ไปตรวจหรอกนะครับเพราะว่ากูไม่ติดอยู่แล้วนะครับคนมันเทพเราเล่นนะครับ <laughs> ก็ คือยังไงต้องไปตรวจใช่ปะล่ะต้องเอาอะไรไปแหย่จมูกเลยปะเนี่ยแหย่ตูดเลยปะเนี่ยแล้วก็มาดูมันจะติดอะไรยังไงไหมอะไรยังไงมีโอกาสไหม สุ่มเสี่ยงไหมหรือว่าติดหรือเปล่านะครับก็มีโอกาสเยอะและคือ คนที่เป็นอย่างเนี้ยคือเขาต้องมาตรวจอ่ะเขาตรวจมาแล้วแล้วก็ผลดีแต่ว่าแบบตรวจมาแล้วไม่ดีอ่ะ คือถ้าเขาติดอ่ะคือเราต้องแก้ ระหว่างที่เราสอบอยู่มีคนติดเราต้องแก้ ให้แก้ไปตรวจเหรอหรือว่าแก้แบบอะไรอะแก้แบบกักตัวไว้นะกักตัวไว้ ส่วนคนอื่นก็เนี่ยปัญหาสังคมปะล่ะอุ้ยทำไม่ดีเองอะอยู่ๆดีๆก็มาสอบ ส่วนคนอื่นที่มันไม่ติดก็เอ้ยนี่สุดยอดเลยเยี่ยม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 ส่วนคนที่ติดก็แบบเฮ้ยนี่ปัญหาสังคมป่าวะโอ้ยโอ้โหนี่มาเองอะมาทำไมอะเห็นมั้ยตัวเองติดแล้วมาทำไมอะ แล้วกูรู้ไหมล่ะว่ากูติดอะ คุณรู้ไหมล่ะ ว่าเราติด คุณเข้าใจไหมว่าโควิดติดง่ายแต่บางคนมันก็ไม่รู้จริงๆว่าเราตัวเองเราติด ใส่แมส2ชั้นนะไม่ไหวเลยนะช่วงเนี้ย เห็นออกข่าวกันอยู่มั้งนะครับ อาจจะนะครับผมได้ยินมาลือๆนะครับคือลือนะครับนะ ก็ คุณต้องเข้าใจว่าคือคุณทำให้เด็กประเทศไทยเนี่ยหรือว่าคนที่อยู่อายุประมาณเท่านั้นนะ โมโหในขนาดนี้ถือว่าคุณเนี่ยทำให้แบบ ประเทศไทยตกจริงๆนะปีนี้คือ ประเทศไทยครับเมื่อไหร่มันจะพัฒนาครับไม่ต้องมาทนกินมาม่าอยู่ครับ กูเห็นไหมล่ะ ว่าตรงนี้ผมต้องมา แดกมาม่าในเงินไม่ถึง100อะครับตอนนี้ นะ ก็เข้าใจว่าแบบการเรียนมันไปไม่ถึงอะครับมันไม่ทั่วถึงแล้วก็การสอบการอะไรพวกนี้นี่คือคุณไม่เข้าใจเลยคุณไม่ได้ดูเด็กเลยคุณแคร์ที่ว่าเงินกูก็คือเงินกูถ้ามึงจะย้ายคณะกูก็ไม่คืนเงินให้มึงด้วยเพราะมึงเสียเวลาเรียนแล้ว ไอสัตว์ถ้ากูย้ายคณะไปกูเรียนอย่างอื่นกูเข้าใจอย่างอื่น และไอ้เรื่องที่มึงให้กูเรียนเนี่ยคือกูไม่ได้ใช้เพราะว่ายังไงกูไม่ได้จบทางนั้น เขาก็ไม่รับ แล้วทำไมไม่คืนเงิน เห็นแก่ตังค์เหรอไปช่วยรัฐบาลพอไม่เอาอันนี้ปัญหา <laughs> คุณต้องเข้าใจนะครับแล้วก็มีโพสต์มันโพสต์หนึ่งเขาบอกว่า อะไรอะผิดปัญหาเนี่ยควรแก้ที่ใครใครเป็นคนผิด ไอ้เหี้ยมือโปรปะนี่มึงควบคุมเด็กหรือว่าเป็นแบบ ผู้ใหญ่นะคือถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่เนี่ยแปลว่าคุณต้องมีความฉลาดเฉลียว อย่า80,000เซลนะครับอย่า80,000เซล เดี๋ยวเด็กต้องล้อคุณนะครับ ก็ เขาบอกว่าทางกรมเนี่ยเขาบอกว่ากูอะไรนะบอกแล้วว่าถ้าตอบแบบเนี้ยมันไม่ผิดหรอกนะครับ ตอบแบบนี้เด็กไม่ร้อนหรอกเชื่อผมแต่ออกมามันร้อน คลิปนี้ผมหยาบเพราะผมร้อน อันนี้คือเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ เป็นส่วนตัวจริงๆ คือถ้าผมจบไป ไม่สิ ถ้าผมยังไม่จบแล้วผมไปเจออะไรอย่างนี้ ผมขอตายดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เรียนออนไลน์มันก็เครียดชิบหายอยู่แล้วนะครับนะ คือ คุณต้องเข้าใจว่าผมถึงไม่โต อายุไม่ถึง หรือว่ายังเรียนไม่ถึง คุณต้องเข้าใจว่าดราม่าเนี่ยมันอะไรเข้าใจง่ายในบางเรื่อง บางเรื่องก็เข้าใจยาก คุณหมายความว่า 3 วันกว่าผมไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าอะไร เพราะผมกำลังคำนวณอยู่ว่ามันถูกหรือเปล่า กูกำลังจะพูดไปกูผิดหรือเปล่า หรือว่ากูจะโดนอะไรไหม กูอาจจะโดนจับก็ได้นะ แต่ว่าคือผมก็ไม่ได้แคร์อยู่แล้ว ถ้าผมโดนจับผมก็ยอมรับอะครับ แต่ว่าคือเรื่องคำหยาบเนี่ยคุณก็ไว้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่หนึ่งที่หยาบนะครับ เป็นนิสัยส่วนโตส่วนโตนะครับนะ ส่วนโตส่วนโตไปแล้วนะครับนะ ก็ปกติของคนแหละครับนะ พ่อขุนรามคำแหงเขาเคยบอกว่าอยู่นะ <laughs> ขุนรามคำแหงแล้ว ขุนรามคำแหงนะครับ เขาบอกว่าอยู่ว่านี่ภาษาลูกกู ภาษาบ้านกูนะครับ นะ กูไม่ใช่สลิ่มแค่นั้นแหละนะครับ ก็ใครจบหรือใครดูมาถึงนี่ก็ขอบคุณจริงๆอีกแล้วนะครับ ก็ถ้าไทยพัฒนาเมื่อไหร่ กูก็จะเป็นคนแรกนะครับ ไปเป็นนายกต่อนะครับ ล้อเล่นล้อเล่นนะครับนะ ยังไงยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ดูช่องผมด้วย ล้อเล่น ล้อเล่น แล้วก็ไว้เจอกันสัปดาห์หน้าครับ ผมจะทำสปอย